ใต้นะแต่ภาคอีสานตอนนี้ยังไม่มีตัวเลข
มีไข้ปวดศีรษะน้ำมูกไหลไอและจามเป็นอาการของโรคไข้หวัด
คือปีนี้ลดน้ำนิยมอยู่แล้วก็
ที่จะพบเห็นผู้ป่วยได้บ่อยในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง
ปีที่แล้วมีการแพร่ระบาดอยู่ในระดับ
ยิ่งปลายฝนต้นหนาวมักจะพบผู้ป่วยเข้ารับการรักษาด้วยโรคนี้เป็นจำนวนมาก และไม่เพียงโรคไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น ที่น่าเป็นห่วงคือโรคไข้หวัดใหญ่ โดยเชื้อนี้เกิดจากเชื้อไวรัส เชื้ออยู่ในละอองเสมหะ น้ำมูก น้ำลายของผู้ที่ป่วยและจามออกมา นอกจากนี้เชื้อยังอาจติดอยู่กับภาชนะหรือของใช้ที่เปื้อนน้ำมูก น้ำลายผู้ป่วย สามารถแพร่กระจายเป็นวงกว้าง ในที่ที่มีคนอยู่จำนวนมาก ผู้ที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำกว่าคนทั่วไป เช่นผู้สูงอายุ เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ผู้ที่มีโรคประจำตัวเสี่ยงป่วยด้วยโรคนี้ได้ง่าย
สำหรับไข้หวัดใหญ่ก็คือเป็นเชื้ออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะมีความรุนแรงมากขึ้นจะมีไข้สูงไอเจ็บคอ ไข้หวัดใหญ่นี้สำหรับกลุ่มที่จะต้องระวังก็คือกลุ่มที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอเช่น ผู้สูงอายุเกิน 65 ปีขึ้นไป หรือกลุ่มเด็กเล็กเกินกว่า 2 ปีนะหรือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังประจำตัว
สำหรับโรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่จะมีอาการคล้ายๆกัน แต่มีความแตกต่างกันบ้าง ได้แก่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ จะปวดศีรษะมาก ปวดตามเนื้อตามตัว อ่อนแรง อ่อนเพลีย ไอไม่มาก และเป็นไอแห้งๆ ผู้ที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ มักมีอาการนำด้วยการเป็นไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมาก ในเด็กอาจพบการคลื่นไส้อาเจียน
คือคุณวนิดา
ท้องร่วง ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักมีอาการไม่รุนแรง อาการจะทุเลาและหายป่วยภายใน 5-7 วัน แต่บางรายที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรง จะมีอาการหายใจเร็ว เหนื่อย หอบ หายใจลำบาก ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ หากมีอาการสงสัยว่าเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ต้องรีบพบแพทย์ทันที
คือไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่ต้องฉีดทุกปีวัคซีนแล้วก็ทุกปีก็จะมีการรณรงค์ให้ฉีดปีนี้ในกลุ่มเสี่ยงเราก็ได้ฉีดไปจำนวนประมาณ3ล้านโดสหมดแล้วนะครับส่วนในกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขก็เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งครับก็มีการฉีดให้ด้วยนะครับประมาณ 300,000 โดส ก็ไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่ต้นปีมานะครับมีการระบาด นะครับตั้งแต่ต้นปีมกราคมกุมภามีนา หลังจากนั้นมาเมื่อเรามีการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะจำนวนผู้ป่วยผู้เสียชีวิตก็ลดลง
ทางนี้สถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ในพื้นที่เครือข่ายบริการที่ 9 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 10 ตุลาคม 2557 พบผู้ป่วยทั้งสิ้น 2,849 ราย ประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา 1,607 ราย เสียชีวิต 8 ราย บุรีรัมย์พบผู้ป่วย 706 ราย สุรินทร์พบผู้ป่วย 294 ราย และชัยภูมิพบผู้ป่วย 242 ราย สำหรับวิธีการป้องกันนั้นต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วย ไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกัน เช่นผ้าเช็ดหน้าและผ้าเช็ดตัว ผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ควรหยุดงาน หยุดเรียน และพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ส่วนโรคนี้มียารักษาตามอาการ เช่นรับประทานยาลดไข้ ลดน้ำมูก ยาแก้ไอ รับประทานอาหารอ่อนๆ หลีกเลี่ยงอากาศเย็นหรือการดื่มน้ำเย็น หากอาการไม่ดีขึ้นภายใน 2 วัน หรือมีอาการหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ และที่สำคัญต้องยึดถือสุขบัญญัติ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ภัทรเทียมพลถ่ายภาพ ภูศรัญญา ชัชวาลรายงาน